สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้น สายมันส์ค่ะ วันนี้พามาดูเบื้องหลังตี๋เล็กสายมันส์นะคะ กว่าจะได้แต่ละฉากแต่ละตอนลำบากซะเหลือเกิน แดดก็ร้อนนะคะ ส่วนวุ้นไม่ลงรถนะคะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ เดี๋ยวเป็นโรคปอดตายก่อน ตายก่อนได้ถ่ายคลิปให้ FC ดูเนาะ คนที่ความพยายามสูงที่สุดก็คือตี๋เล็กสายมันส์นะคะ ไม่เคยบ่น ไม่เคยงี่เง่า ไม่เคยท้อเลย คือแดดร้อนขนาดไหนตี๋เล็กก็ไปนะคะ แต่เขาดีนะคะ เขาก็แบบว่าเหมือนเป็นห่วงเรา เขาก็จะบอกว่าตัวเองไม่ต้องลงรถหรอก ตัวเองถ่ายบนรถนี่แหละมันร้อน เดี๋ยวเขาไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นผู้ชายที่สุดยอดมากเลยค่ะ แดดร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทีมงานอินตานการยางนะคะ เนี่ยจะให้วุ้นลงไปยังไง หลายๆ คน FC ไม่เข้าใจบอกว่ากลัวแต่ร้อน เป็นยูทูบเบอร์จะเป็นทำไม เนี่ยดูสภาพแบบนี้จะให้วุ้นไปยืนอยู่ยังไง วุ้นถามหน่อย แต่หลายๆ คนเขาเข้าใจเราก็เหมือนว่าเลยค่ะ เนี่ยแล้วตี๋เล็กต้องอยู่ท่ามกลางฝุ่นเนี่ย วุ้นสงสารนะคะ ถามว่าสงสารไหม สงสารแฟนนะคะ นี่แหละความขยัน ความหมั่นเพียร ความแบบ อยากได้มีคลิปลงให้ FC ดูนะคะ ก็ต้องทำนะคะ ความที่เราเคยทำทุกวัน เราต้องมีคลิปลงให้ FC ดูทุกวัน เราก็ต้องสรรหานะคะ สรรหาคลิป ขับรถเลาะไปเรื่อย บางทีเลาะทั้งวันไม่มีที่ถ่ายก็กลับบ้านคืน เติมน้ำมันวันละ 1,000 นะคะ เสียเปล่า บางวันไม่ได้ถ่ายเลยก็มี แต่ไม่รู้ว่าคลิปที่ถ่ายมาแล้วไม่รู้จะถูกใจเขาหรือเปล่านะคะ คนชอบก็ให้กำลังใจ ส่วนคนที่ไม่โอเคก็ว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนาะ โอ้ย อายฝุ่นมันเข้ามาในรถ ร้อนมาก ดูสิคะฝุ่น เอาวุ้นถามหน่อยเนี่ย ฝุ่นมันเยอะจริงๆ นะ แล้วต้นมงต้นไม้ก็ไม่มีเนี่ย วุ้นจะไปอยู่ตรงไหน โน่ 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 เห็นบ่ ซั่วสิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นง่ายๆ เด้ เบิ่งฝุ่นเด้อบัดนี้เด้อ พุ้นน่ะ ฝุ่นท่วมผัวข่อยแล้วบัดนี้พี่น้อง ผัวข่อยเสียแล้วบัดนี้ เอา เห็นแต่ฮ่ม เนี่ย นี่ล่ะเบื้องหลังยูทูบเบอร์เป็นไดพี่น้อง เป็นตาเป็นโรคปอดบวม เป็นตาเชื้อโรคฝุ่นเข้าเกาะปอดดีบ่บัดนี้ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ FC บ่เข้าใจก็เกาะกระแสจั่งซั้นจั่งซี้ กูอยากหยุมตีนใส่หน้ามันเด้บัดนี้ นู่นไปแล้ว คันนี้คันโปรดนะคะ ท่อลั่นสุดซอย วุ้นรู้สึกว่าวุ้นเคยเอาไปลง YouTube เอาไปลงใน TikTok นะคะ คนดูเยอะมาก โอ้ แดดร้อน มาเถิดเฒ่าเอ้ย พุ้นนะ ไปยืนรีวิวเว้าแบะๆ อยู่ผู้เดียวในป่าพุ้นพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศตี๋เล็กสายมันนะคะ ว่าเบื้องหน้าเป็นยังไง เบื้องหลังเป็นยังไง ส่วนตัวช่องของวุ้นก็จะเป็นประมาณเป็นเบื้องหลังชีวิตของตี๋เล็กแหละ เท่าที่ตั้งช่องมานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเบื้องหลังของตี๋เล็กสายมัน อ้าว เหนื่อยแล้วก็นั่งค่ะ โอ้ น่าสงสารจังเลย เนี่ยกว่าจะได้แต่ละคลิปมันไม่ใช่ง่าย ๆ นะคะ ร้อนก็ร้อน ทั้งฝุ่นทั้งอะไร โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ พามาดูบรรยากาศเบื้องหลังตี๋เล็กสายมัน ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ